สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องของเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบสมัยใหม่ รวมทั้งรีวิวอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการบินของกองทัพอากาศไทยและต่างประเทศ ใครที่รักในพลังของเวหาและเสียงเครื่องยนต์เจ็ต คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและรีวิวหนึ่งในเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก และยังถูกใช้งานอย่างกว้างขวางในหลายประเทศ ซึ่งก็คือ BAE Hawk 100 รุ่นที่จะถูกพูดถึงมากขึ้นในปี 2026 เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบโดยบริษัท BAE System จากสหราชอาณาจักรจุดเด่นคือมีความสามารถทั้งในการฝึกนักบินและปฏิบัติการรบจริงได้ทำให้หลายกองทัพเลือกใช้เพราะถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่คุ้มค่ามาก Hawk 100 เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากตระกูล Hawk เดิม โดยมุ่งเน้นไปที่การสร้างความยืดหยุ่นสูงสุด ทั้งในด้านการฝึกบินการโจมตีเบา และการสนับสนุนภาคพื้นดินนักบินสามารถฝึกทักษะการบินรบสมัยใหม่ได้บนเครื่องลำนี้ ก่อนจะก้าวไปสู่การบินเครื่องขับไล่ที่ทันสมัยกว่า เช่น Eurofighter Typhoon หรือแม้กระทั่ง F-35 Lightning II สิ่งนี้ทำให้ Hawk 100 เป็นเหมือนสะพานเชื่อมจากการฝึกขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติการจริงในสนามรบ สำหรับการออกแบบภายนอก Hawk 100 มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็ก ตัวลำ slim ดูโฉบเฉี่ยวปีกตรงแบบ low wing ทำให้มีความคล่องตัวสูงจุดสังเกตที่โดดเด่นคือมีช่องอากาศรับข้างลำตัวทั้งสองด้าน และหลังคาห้องนักบิน canopy แบบสายยาวซึ่งมอบทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมให้นักบิน นอกจากนี้ยังรองรับนักบินสองที่นั่งในรูปแบบ tandem seat คือผู้ฝึกนั่งด้านหลังและนักบินฝึกนั่งด้านหน้า ในด้านสมรรถนะ Hawk 100 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนโรลส์รอยซ์อดูที่มีแรงขับสูงถึงเกือบ 6,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกือบ 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมท 0.84 ถือว่ามีความเร็วใกล้เคียงเครื่องบินรบขนาดใหญ่ แต่ยังคงความง่ายต่อการควบคุมไว้ได้ดี ระยะปฏิบัติการของมันอยู่ราว 2,500 กิโลเมตร เมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มถัง และสามารถเพิ่มระยะได้ด้วยถังเชื้อเพลิงภายนอก เรื่องระบบอาวุธ Hawk 100 ไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่นใหญ่เพราะถูกออกแบบมาให้รองรับการติดตั้งอาวุธหลายชนิด จุดแขวนอาวุธมีทั้งหมด 7 ตำแหน่ง สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ AIM-9 Sidewinder หรืออาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นเช่น AGM-65 Maverick รวมไปถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และระเบิดธรรมดา นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกล 30 มิลลิเมตรในพออดภายนอกเพื่อเพิ่มอานุภาพการยิงสนับสนุนระยะใกล้ได้ คอกพิทของ Hawk 100 ถือว่าทันสมัยสำหรับยุค 2026 เพราะออกแบบให้ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ ใช้จอแสดงผลแบบ Multi-Function Head-Up Display และระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick เพื่อให้นักบินคุ้นเคยกับการควบคุมในสภาพการรบจริงได้มากที่สุด ความสามารถนี้ช่วยลดเวลาการเปลี่ยนผ่านไปยังเครื่องบินรบหลัก เพราะนักบินได้รับประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกันตั้งแต่การฝึก อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Hawk 100 ได้รับความนิยมคือการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนและค่าใช้จ่ายการปฏิบัติการต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ ทำให้หลายประเทศสามารถฝึกนักบินและมีเครื่องสำหรับภารกิจโจมตีเบาได้ โดยไม่ต้องลงทุนในเครื่องที่ราคาแพงมากเกินไป ปัจจุบัน Hawk 100 ถูกใช้งานโดยกองทัพหลายประเทศเช่นอังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ในมุมมองขององค์การปฏิบัติการ Hawk 100 ไม่เพียงแต่ใช้ฝึกแต่ยังถูกนำไปใช้ในสถานการณ์จริง เช่นภารกิจลาดตระเวนโจมตีเบาสนับสนุนทหารภาคพื้นดินและการคุ้มกันทางอากาศในพื้นที่ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ขีดความสามารถของเครื่องบินรบหลัก ซึ่งแสดงถึงความอเนกประสงค์และความยืดหยุ่นสูง ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องบินฝึกแบบอื่นๆ Hawk 100 มีข้อได้เปรียบในเรื่องการออกแบบที่พิสูจน์แล้วว่าทนทาน มั่นคงและปลอดภัยต่อการฝึกบิน โดยในปี 2026 หลายประเทศยังคงมองหาเครื่องบินรุ่นนี้หรือการปรับปรุงเพิ่มเติม เช่นการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่หรือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อทำให้สามารถรองรับการรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีได้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการสร้างความเชื่อมั่นแก่นักบินฝึก เนื่องจาก Hawk 100 สามารถจำลองสถานการณ์การรบที่สมจริง ทั้งการรบกลางอากาศ การโจมตีภาคพื้น และการใช้ยุทธวิธีร่วมกับฝูงบิน ทำให้ผู้ฝึกได้รับทักษะที่ครบถ้วนก่อนที่จะไปบินเครื่องที่ทันสมัยกว่า นี่คือเหตุผลที่ Hawk ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดในโลก นอกจากนั้นในแง่ของอุตสาหกรรมการบิน Hawk 100 ยังเป็นโครงการที่ช่วยให้หลายประเทศได้รับโอกาสในการร่วมผลิตหรือประกอบภายในประเทศ เช่นกรณีของอินโดนีเซียที่มีการประกอบในประเทศ ทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมการบิน เมื่อมองไปข้างหน้าในปี 2026 Hawk 100 ยังคงมีบทบาทสำคัญไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินฝึกสำหรับนักบินรุ่นใหม่ หรือแม้แต่การใช้งานจริงในภารกิจเฉพาะที่ไม่ต้องการค่าใช้จ่ายสูงเกินไป เทคโนโลยีที่ติดตั้งยังคงรองรับการฝึกที่สอดคล้องกับการบินยุคที่มีระบบเครือข่ายและการรบแบบดิจิทัล ดังนั้น Hawk 100 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินฝึกแต่ยังเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทในการปฏิบัติการจริงทำให้หลายกองทัพทั่วโลกยังคงเลือกใช้งานและพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความสมดุลระหว่างค่าใช้จ่ายความสามารถและความอเนกประสงค์ คือเหตุผลหลักที่ทำให้มันยังคงมีคุณค่าอย่างสูง และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ BAE Hawk 100 ที่เรานำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ หากคุณคือคนที่รักในโลกการบินและอยากติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางอากาศ อย่าลืมกดติดตามช่อง RTAF Sky Force ของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมายครับ